โอเคครับผมวันนี้ผมก็มา1-1กับอะไรนะ ช่องเขาชื่อว่า Sting Gamer Gamer อะไรครับผมไปท้าทั่วไทยเลยคนดูเคน MG ด้วยครับ MG เนี่ย
สติงเกอร์เกมเมอร์
MG บุญเสื่อมอีสปอร์ต MG เนี่ยคนดูเดี๋ยวผมจะตบให้ยับเลยไปฟังเสียงกันเลยคนดู
ไม่รู้ใคร
พี่เอาสักกี่ศูนย์นี่ครับเล่นเล่นหัวหรือเล่นตัวเล่นเล่นหัวนะ
อืม
ไม่อัดตัวนะครับ ไม่ผิดแล้วนี้
อืมได้ ได้
คนดูผมหนาวสั่นว่ะคนดู ผมกลัวจะแพ้ว่ะ ไฮไลท์เลย อุ้ย ไฮไลท์เลย อุ้ย ไฮไลท์เลย อุ้ยอุ้ย
โอ้
เจอตั้งไว้ติด
อันดับหนึ่งเขาคือผมครับอันดับหนึ่งของวงการครับพี่
โอ้ เฮ้ย หมวกกันน็อกมาแล้วเว้ย
หมวกกันน็อกแม่งรู้จักเลยพี่
ทันไหมอะทันครับ
บอกให้คิวปากดีว่ะ
เอาก็อันดับหนึ่งอะครับ
ไม่ใช่เองก็บอกปากดีกินน้ำพริกอร่อยนะครับปากแตกกินน้ำพริกจะเปบปาก
เป็นไงพี่เจออันดับหนึ่งของวงการรู้สึกไง
อืมมามา
ไปอยู่ป่ะน่ะ
อัดดิ
อัดแล้ว
อัดกับรถ10 ล้ออะ
แตกไปหนึ่งหัวแล้วที่รัก
พี่เขาเล่นปืนอะไรเขาเล่นซองห่วงด้วย
เองที่เราเองจะบอกพอแตกหัวต้องเราทำอะไรทำดิสไลท์ทำอะไรนะ
โอ้ของเราเกาะครบแต่ไม่มีซอง
โอ้โหยบอกเลยตัว3 เม็ด
ไอคิวยิงนกเว้ย
ดีเสดีกว่า
โอเคดีเซิร์ตก็ได้ ช็อตเดิมเลย ตรงนี้เลย โห เพื่อนรักเกาะกูจะแตกแล้วเพื่อน ล้นว่ะล้นว่ะ
ตาย
เต็มตัวเลยอะกูโดนเต็มตัวเลย กูน่าจะซื้อซองแต่เมื่อกี้ไหมเพื่อนเนาะ
เขาบอกว่าพี่มายิงกันหรือมาตั้งไอบอลแข่งกันครับ
เอ้าก็คนเทพอะครับยิงมาตั้งไอวอลคนดูคนเทพ
คนดูเขาบอกแบบนี้เว้ย
คนเทพอะ อุ้ยคัน อุ้ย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 ด่าอุ้ยคนที่เสิร์ชยิงหัวผมคนดู พี่ก็หยามเกิน ดูดิผมสู้เขาไม่ได้เลยครับ คนดูว่าผมจะเพไหมเนี่ย มาพี่มาเล่นต้องทานผมเลยโล่งๆแน่ๆต้องทานผมเลยโล่งๆเลย
ตรงไหนตรงไหนขวาเหรอ
นะตรงผมตั้งไอ้บอล
เออลงไป อ๋อไอ้สัตว์ ไอ้วอใครวะเนี่ย
เฮ้ย ไม่มันไม่เหมือนซองไม่ใส่ skin เลยวะคุณดู เฮ้ยดูดิ
มันรู้ระยะไหม มันรู้ระยะไม่รู้เหรอ มันต้องประมาณสัก50 เมตรอะใกล้ตัวนิดนึงอะเลยเข้าหัว
เมื่อคืนผมแบบถอด skin ออกลองมาเล่นแบบไอเนี่ยทำไฮไลท์อะแม่งติดแต่หัวเลย
อืม
แต่ว่า damage มันเบาไงโดนเราไม่ตาย อันดับหนึ่งต้องเป็นของพี่
ไม่เป็นไรเองแพ้พี่เองอยากให้พี่เขาเสียหน้าไม่เป็นไรเองแพ้พี่อ่ะ เข้าใจยัง เราพูดไว้ก่อนเผื่อเราแพ้
<laughs> คนดูครับดูดิอันดับหนึ่งอ่ะคนดูผมมาอันดับหนึ่งดู
เผื่อเราแพ้
ยังไม่ทำให้อาจารย์ผมผิดหวังครับ เอาดิ
เฮ้ยคิวให้ชนะนะเว้ยรับ150เพชรแม่เชียร์หนูเต็มที่ อัดหัวอัดตัวก็ได้เอาให้ตาย
ชุดใหม่เลยนะเว้ย
เออรู้แล้วรู้แล้ว
อันนี้
โอ้
หมวกกันน็อกม
แล้วรู้แล้ว
ย
านี่เปี้ยงเดียวเปี้ยงเดียว
เม็ดเดียวรู้เรื่องอ่ะบอกเลย เต็มหัวเลยเมื่อกี้
หมวกกัน
ไฮไลท์เลยคนดูไฮไลท์เลย ตัด ตัด ตัดมาได้ตัดมาแล้วคนดูไฮไลท์เลย
อืม
อันดับหนึ่งต้องเป็นของพี่คนดูครับใครที่มาดูคลิปผมแล้วฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
กด subscribe ด้วยครับพี่รัก
อ๋อ ใบมะกรูดไหมแม่เอาสับตะไคร้แล้วใบมะกรูดไหมครับ
แล้วกูเตรียมต้มยำอะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็สับตะไคร้ด้วยนะสวย
อุ้ย อุ้ย
อ๋อตัวย่อยยับตายหรือตัว
โหเต็มตัวเลย
ตาย
เกาะกูแตกเลยพี่
ที่รักอันนี้เมื่อกี้หัวหรือตัว
อ้าวคิวซื้อบาเลตมาทำไมเนี่ย
จะถามแม่แล้วถามใครอ่ะ
ก็ถามเล่นๆไม่ได้หรอครับ
เขาถามว่าปากดีจัดใช่น้องคนที่ถืออีโต้เปล่าครับบอกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บอกเขาไม่ใช่
ใช่ครับใช่ครับ อันนี้ใช่อันนี้น่าจะใช่นะอันนี้เรื่องจริงนะครับนี่
ไม่ใช่ครับ เปลี่ยนไปแล้วครับ
ไหนอะพี่ไปไหนเลยวะ
แล้ว
ไลนิ่งล็อก
ตายหนูโดน99พี่รัก
ไลนิ่งโอ้ยไม่ตายคนดู
โป๊บอกวะ
เต็มหัวเลยหัวเม็ดนึงเลยคนดู ผมเอาชัวร์คนดูผมเอาชัวร์หูเลือดละ33
เลือดใคร
เมื่อกี้เลือดเขาเหลือ33ไม่อัดตัวนะครับ
โอ้ย
ตาย
อันตรายเมื่อกี้ตัวใช่ไหม ไม่มีหมวกกันน็อกขึ้นแปลว่าตัวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ทุเล่ว่าแต่คนอื่น
เอ้า แม่ชวนเมื่อกี้มันเขาเจ็บหนักนะแม่จะอัดหัวทำไมอ่ะ
โอ้โห เหรอ
อืม
อันดับเทพอันดับเทพ
เขาบอกให้พี่เบลอยู่ใจเย็นๆค่อยๆเล่นชนะชัวร์
พี่เบลใจเย็นๆพี่เบลเขาบอกอ่ะ
อืม
4-3แล้วเราเป็นต่อแล้วเว้ย
พี่เบลเป็นหัวแค่นะพี่
พี่เบล
MG อ่ะ
เป็นลูกแคนไม่ใช่หัวแคน
เป็นนักสตรีมเป็นหัวแคนไม่ไหวหรอกปวดหัว
ใช่ตายหาพอดี
งานเยอะใช่ไหมงานเยอะแล้วเนอะ
ใช่ครับตายหาพอดีครับเคยเป็นมาแล้วครับเลิกเลยไม่ไหวไม่ไหว
ถูก ถูกแล้วมันทะเลาะกันในแคนอีกใช่ป่ะเบล โอ้โหปัญหาเยอะ
เฮ้ยไม่เข้าหัวได้ไงอะคนดู
เออ ไปโดนเลย10ไปเท่าไหร่
โอ้พี่เบลจะไม่ให้ผมปั๊มยาเลยเหรอพี่ ผมเลือดเหลือ10เนี่ย
มันก็ไม่รู้มีจังหวะมีการขอร้องพักปั๊มยาได้ด้วยเหรอเฮ้ยมีพักลบด้วยเหรอวะ
ไหนวะพี่เบล
เขาบอกที่ใช่พี่เบลที่ไปยืนบนสะพานลอยเปล่า
ใครวะ
ไหนวะไม่รู้อ่ะเขาบอกใช่พี่เบลที่ไปยืนบนสะพาน
โอ้ยเหี้ย
หัวแตกครับ
เฮ้ยเอ
เอ้ย้
ย โดนปั่นเห็นป่ะ
โอ้ยจะเสียเพชรแล้วจะเสียเพชรแล้ว
พี่ไม่พี่เขากลับไปดูคลิปเว้ย <laughs> ใครว่าพี่เขาไปยืนตรงสะพานลอย
ผ่านไปดูความไม่เรียบร้อยเลยกูเหี้ยเอ้ย
โอ้ใครโทรมาเนี่ย
อย่าเพิ่งปั่นนะครับเรากำลังจะได้เพชรแล้วนะครับ
กำลังจะได้เพชรฟรีนะครับของไม่มาพอดีเลย ต้องคนดูครับ ต้องขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับที่เอาเพชรมาโดเนทให้ผมถึงที่เลย
หล่อและใจดีด้วยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
สายเปย์ไม่บอก
สายเปย์ครับสายเปย์
พี่เขาแกล้งแพ้ว่าอยากให้คิวได้เพชร
อ๋อพี่เขาแกล้งเพย์เหรอ แต่ก็ไม่
ไม่มีแล้วมาเดี๋ยวตีให้ดูมา
โอเคโอเคโอเคเอาจริงเลยพี่
อันนี้ถ้าคิวชนะคิวก็ชนะเลยฮะ
ใช่ใช่ใช่
เม็ดสุดท้ายนะเอาจริงเลยนะ
เม็ดสุดท้ายแล้วนะพี่
เอออี
ไม่มี
เม็ดสุดท้ายเลยอะ มาดิพี่ เนี่ยผมต่อถือสไนด้วย อุ้ย อุ้ยเลือดเหลือ10อ่ะโอ้โหเต็มเต็มเลยคนดู
เลื่อนใครเลื่อนของพี่เขาเหลือ10
พันยาก่อนพันยาก่อน เมาค้างพี่เมาค้าง เมาค้างคนดูเมาค้าง ผมมาอันดับหนึ่ง โอ้
เอ้ย
คนดูดูดิ ผมโดนเต็มเต็มเลยครับ
โดนหัวทั้งนั้น
พี่เขาเอาจริงนะเขาคือเทพเจ้าเหมือนพี่ลูเปอร์ไม่รู้หรอ
เอาไปตอนนี้เอ็งเอาสุดท้ายเก็บฉากเลยนะ
ใช่ว่าจะเอากี่ตัวนะ
เอาพี่เขาใกล้กันไว้ก่อนไงจะได้ไม่เสียหน้าใช่ไหมพี่ชาย
อัดตัวไว้ก่อนอัด
อืมใช่
ตัวไว้ก่อน
เพราะเมื่อกี้กูยิงพี่เขาตายพี่เขาก็เสียหน้าดิกูเลยไม่อยากยิงพี่เขาไง หิวเพชรด้วยช่วงเนี้ย
แต่งหน้าวิ่งอะ
โอ้เฮ้ย เฮ้ยพี่ใจเย็นพี่ มันเล่นโล่งๆดีกว่าพี่ชายตรงนั้นมันในนี่
โอ้
โอ้
ยตายแล้ว
ไม่ไหวเลย โอ้พี่เอ๋ย
ตามมาติดๆเลย
โอ้เลือดเหลือ 23มาคนดู
เอาเม็ดสุดท้ายนะคิว
ไม่ไหวว่ะน่าจะแพ้ว่ะคนดูเขาจริงแหละดูดิ เขาจริงแหละ โอ้พี่อาจตัวได้ไหมอะผมขอร้องผมเพทางอะครับ
มันติดตัวขนาดนั้นนะมันเลิกยิงตัวแล้ว
มันอยู่ที่จังหวะคิวเข้าใจยัง
มันหลบ มันหลบไม่ได้
<laughs> ตายเลย คนดูดูดิ เทพเจ้ายิงหัวโดนเทพเจ้ายิงต่อตายเลย ผมจะแพ้เขาเหรอเนี่ยคนดู ไอพี่เมาค้างมัน อุ้ย อุ้ยอุ้ย พี่เล่นบาเลตคู่เลยเหรอ
ระวังเดี๋ยว
พี่เขาเล่นเป็นอ่ะคนดู อ๋อพี่ผมติดไอวอล
บอกขอบคุณนะ
พี่ต้องจ่ายให้ผมกี่เพชรนะครับพี่ชาย
ต้อง
เราโอนให้เอาไอดีมา
บอกพี่บอกพี่บอกพี่ขอบคุณมากครับแกล้งแพ้
เดี๋ยวพี่ส่งไปให้ก็เจอสตรีม
ขอบคุณมากครับพี่ชายที่แกล้งแพ้ผม
ขอบคุณ
เออ
อุ้ยกูได้ชุดใหม่แล้ว
โอเคครับ
เติมชุดใหม่แป๊บ
เราไปเรียกกันใหม่พี่ไปเรียกคนดูละ
ให้กูเติมชุดใหม่แป๊บ
พี่เราให้ผมส่งไอดีไปไหน
ส่งมาทาง เฟซก็ได้พี่เอาให้
ไม่พี่รับ add เฟซก่อน
ไอ้ฟุกเติมชุดใหม่แป๊บ
ก็ขอบคุณมากนะครับสปอนเซอร์ใจดีนะครับให้เพจ
สำหรับพี่เบลขอบคุณมาก
อืม
ขอบคุณสำหรับพี่เบลมากนะครับเพจชื่อ
อืม ครับ
เอาชุดใหม่ด้วย
เดี๋ยวผมจะ แปะเพจเขาไว้ให้ใต้คลิปนะก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับโอเคครับขอบคุณครับ